สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 น.
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ทุกคนที่อยู่ที่นั่นรวมถึงชายชุดขาวชุดเทาที่ถูกเรียกว่าผู้นำสาขาต่างก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้า อาตายที่กำลังดูฉากนี้อยู่ไม่ไกล ร้องออกมาด้วยความประหลาดใจว่าลูกไฟงั้นเหรอใช่แล้วนั่นคือลูกไฟจริงๆแล้วก่อนที่อาไตจะได้มาถึงที่นี่หัวจานจีก็มาถึงที่นี่ก่อนแล้วและแนะนำสายของเขาให้ติดตามที่นี่ผ่านการสำรวจทางจิตวิญญาณตลอดทางเมื่อเขาเห็นชายชุดขาวและกลุ่มชายชุดดำเขาก็ได้รับเสียงอัตโนมัติอีกครั้งว่าช่วยเหลือหัวหน้าสาขาข้อกำหนดของภารกิจช่วยเหลือให้สำเร็จโดยไม่ให้หัวหน้าสาขาใช้ดาบแห่งความตายเมื่อหัวหน้าสาขาใช้ดาบแห่งความตายคะแนนภารกิจจะลดลงอย่างมากในขณะนั้นเองลูกไฟนับร้อยลูกก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าอย่างกระทันหันโดยแต่ละลูกมีขนาดใหญ่เท่ากับอ่างล้างมือส่องแสงไปยังต้นไม้เบื้องล่างความร้อนที่แผดเผาได้แผ่ปกคลุมชายชุดดำทั้ง11คน นักแปรธาตุมาแล้วรวมตัวกันชายชุดดำทั้ง11คนมารวมตัวกันอย่างรวดเร็วและดาบเร็วบางในมือของพวกเขาก็แทงไปที่วิญญาณนักสู้ชนกับไฟดาวตกและเสียงคำรามก็ดังขึ้นหัวหน้าสาขาซึ่งเดิมทีที่เตรียมตัวที่จะต่อสู้จนตายก็ตกตะลึง ดาวตกไฟไม่ได้ปกคลุมเขาแม้ว่าเขาจะนึกไม่ออกว่าจะมีใครมาช่วยเขาแต่เขาจะพลาดโอกาสนี้ได้อย่างไร เขาถอยกลับไปอย่างรวดเร็วและจ้องไปที่บริเวณที่ถูกดาวตกไฟปกคลุม ชายชุดดำเหล่านี้ล้วนเป็นนักฆ่านักฆ่าเก่งที่สุดในการซ่อนตัวโจมตีและระเบิด มีเพียงสนามรบด้านหน้าเท่านั้นที่นักฆ่าจะไปถึงเมื่อเผชิญหน้ากับลูกไฟที่ตกลงมาจากท้องฟ้าและความร้อนระอุชายชุดดำดูเหมือนจะสับสนความแข็งแกร่งของพวกเขาแข็งแกร่งจริงๆและพวกเขาก็เจาะลูกไฟทุกลูกแต่ความร้อนระอุยังคงส่งผลกระทบอย่างมากต่อพวกเขา พื้นดินรอบตัวพวกเขาแห้งและอากาศบิดเบี้ยวในขณะนี้ พวกเขาดูเหมือนจะมองเห็นแสงสีม่วงกระพริบในทิศทางใดทิศทางหนึ่งวินาทีต่อมา สมองพวกเขาก็ว่างเปล่า หัวหน้าสาขาตกใจเป็นอย่างมากและเผลอหลุดปากออกมาว่า การโจมตีทางจิตใจงั้นเหรอ ชั่วขณะหนึ่งนักฆ่าผู้ทรงพลังทั้ง 11 คนก็เซไปมาเหมือนคนเมา ในขณะนี้ใบมีดลมจำนวนมากร่วงลงมาจากท้องฟ้า และมีร่างห้าร่างวิ่งออกมา เสียงคำรามของมังกรต่ำดังขึ้น และร่างสีดำที่ซ่อนอยู่ในใบมีดสายลมเขาพุ่งเข้าใส่ด้านหน้าของผู้ชายที่สวมชุดดำ ความแข็งแกร่งของชายชุดดำเหล่านี้แข็งแกร่งมาก และยังคงระเบิดได้แม้จะทนต่อการโจมตีทางจิตใจที่รุนแรงก็ตาม ใบมีดลมกระแทกลงสู่จิตวิญญาณนักสู้ทำให้เกิดเสียงหลายครั้งแต่ไม่สามารถฝ่าทะลุมันได้ แต่อาการช็อกทางจิตใจเมื่อกี้มันรุนแรงเกินไปและสมองก็ว่างเปล่า พร้อมด้วยอาการปวด ร่างสีดำที่มาถึงก่อนเลือกชายชุดดำที่อยู่ด้านนอกสุด และยืดกรงเล็บแหลมคมซึ่งปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีม่วงดำพร้อมด้วยแสงกรงเล็บสีดำและตรงไปที่หน้าอกของชายชุดดำแม้ว่าชายชุดดำจะมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรงแต่ภาวะวิกฤตที่คุกคามชีวิตยังทำให้เขามีปฏิกิริยาโดยไม่รู้ตัว เขากระพริบตาและพยายามจะหลบแต่ทว่าในขณะนี้ร่างกายของเขากลับช้าลงเพราะเหตุผลบางอย่างและลูกบอลแสงสีเขียวก็ตกลงมาบนตัวของเขาทำให้เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เพียงกรีดร้องชายชุดดำก็รู้ว่าตัวเองถึงคราวจบสิ้นแล้ว อีกด้านหนึ่งมีร่างสามร่างวิ่งเข้าหาชายชุดดำในเวลาเดียวกันร่างหนึ่งซึ่งทั้งร่างเปล่งประกายแสงสีแดงเข้ม เดินไปทางด้านข้างของชายผู้สวมชุดดำและรีบพุ่งเข้ามาจากด้านหลังทันทีชายชุดดำพยายามรวบรวมพลังและฟันดาบเร็วบางออกไปโดยไม่รู้ตัวมีเพียงเสียงที่คมชัดและดาบเร็วบางดูเหมือนจะเจาะประตูเหล็กและไม่สามารถเจาะลึกได้และไม่สามารถดึงออกได้เช่นกันชายชุดดำปล่อยดาบเร็วบางทันทีไขว้แขวนไว้ข้างหน้าและปลดปล่อยจิตวิญญาณนักสู้ของเขา ร่างอีกหนึ่งร่างรีบวิ่งไปปัดจิตวิญญาณนักสู้ของชายชุดดำออกไปในขณะนี้ ดาวดวงหนึ่งได้กระพริบและหายไปแล้ว จู่ๆรูม่านตาของชายชุดดำก็ขยายออกและเขาก็ล้มลงกับพื้น ร่างอันแข็งแกร่งร่วงลงมาจากท้องฟ้าและกระแทกพื้นอย่างแรงด้วยหมัดของเขา แผ่นดินคำรามอาไตมองเห็นพื้นดินดูเหมือนคลื่นซัดฝั่งชาย9คนที่เหลือในชุดดำเตรียมที่จะต่อสู้แต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าการโจมตีจะมาอยู่ใต้เท้าพวกเขาและถูกล้มลงกับพื้นทันทีในเวลาเดียวกันสมองของพวกเขาก็ว่างเปล่าอีกครั้งเสียงที่ดังมากทำให้พวกเขา ครางซ้ำแล้วซ้ำเล่าและมีเลือดออกจากปากและจมูกฆ่ามันเสียงตะโกนอันชัดเจนก็ดังขึ้นชิวจือชวนเพิ่งใช้ทักษะวิญญาณแรกของเธอเพื่อที่จะฆ่าชายชุดดำร่างของเธอก็เต็มด้วยรัศมีแห่งการฆ่าและเธอก็ทะยานขึ้นไปในอากาศทักษะวิญญาณที่3ของเธอและเธอก็พุ่งเข้าหาชายอีกคนที่สวมชุดสีดำเหมือนกับดาวตกในความเป็นจริงเธอได้พุ่งตรงไปหาชายอีกคนที่สวมชุดสีดำและกอดเขาได้อ้อมแขนที่เปิดกว้าง ชายเจียเจ๋อเปลี่ยนเป็นร่างสีแดงก่อนหน้านี้ในขณะนี้ร่างของเขาใหญ่ขึ้นและผิวหนังของเขาเต็มด้วยเกล็ดสีแดงเขาพุ่งเข้าหาชายสองคนที่สวมชุดดำราวกับมังกรที่ดุร้ายและผลักพวกมันออกไปทันทีหลังจากถูกระเบิดทางจิต2ครั้งติดต่อกัน ในอีกด้านหนึ่งเทคนิคการผูกมัดสายลมของจางเฮิงรุ่ยได้พบกับชายอีกคนในชุดดำและทักษะวิญญาณช้าของลู่อี้ชินได้พบกับชายอีกคนในชุดดำ ชายชุดดำซึ่งถูกโจมตีด้วยการระเบิดทางจิต2ครั้งติดต่อกันทำให้ความสามารถในการตอบสนองของเขาลดลงอย่างมากแสงสีม่วงดำส่องลงมาจากร่างของหยวนเอินชิงเทียนและร่างของชายทั้งสองในชุดดำก็ถูกแสงสีม่วงกลืนหายไปทันทีทักษะวิญญาณที่3ระเบิดมังกรปีศาจในอีกด้านหนึ่งชิวจือชวนได้ใช้ทักษะวิญญาณที่3ของเธอนั่นคือดาบแห่งดาวตกเพื่อฆ่าคนอีกคนร่างของเธอเปล่งประกายและดาบดาวตกก็เด้งออกมาและแทงเข้าที่ชายชุดดำที่กำลังกอดโยทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากนับตั้งแต่ลูกไฟปรากฏขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วพริบตาชายชุดดำทั้ง11คนก็ถูกฆ่าตายไปแล้ว6คน และถูกผลักไป2คนแม้ว่าชายชุดดำอีก3คนจะสามารถตื่นขึ้นได้แต่พวกเขาก็รู้สึกหวาดกลัวเช่นกันผู้นำตะโกนว่าถอยออกไปก่อนหลังจากหายใจเข้าทุกคนต่างก็อยากจะไล่ตามพวกมันอีกครั้งแต่พวกเขากลับได้ยินเสียงตะโกนอย่างเย็นชาว่าอย่าไล่ตามจากนั้นทุกคนจึงหยุดและมารวมตัวกันอย่างรวดเร็ว แม้แต่หัวหน้าสาขาที่มีความรู้ยังรู้สึกมึนงงเล็กน้อยในขณะนี้ผู้คนจำนวนมากที่ปรากฏตัวขึ้นมาช่วยเขาอย่างกระทันหันล้วนแสดงความสามารถที่เขาไม่เคยได้เห็นมาก่อนและพวกเขาก็ทำงานร่วมกันอย่างสอดประสานกันจนฆ่าเขาด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวแม้ว่าฆาตกรทั้ง11คนที่ไล่ตามเขาจะไม่สามารถเทียบเขาได้แต่พวกเขาก็แข็งแกร่งมากเช่นกัน ถึงแม้ว่าพวกเขาจะใช้พลังงานไปมากในการต่อสู้กับเขาและครึ่งหนึ่งของพวกเขาก็ถูกฆ่าตายในช่วงเวลาสั้นๆแต่มันก็ยังเป็นสถานการณ์ที่เหลือเชื่ออย่างยิ่งมีร่างหนึ่งเดินออกมาจากป่าไปอย่างช้าๆด้านหลังของเขาคือปีกสีดำขนาดใหญ่คู่หนึ่งซึ่งส่งรังสีอันมืดมิดอันแข็งแกร่งและดวงตาสีม่วงคู่หนึ่งก็เปล่งประกายแสงอันล้ำลึก เมื่อเห็นบุคคลนั้นเข้ามาใบหน้าของผู้นำสาขาก็แสดงท่าทางระมัดระวังทันทีและมือขวาของเขาก็กดลงบนหน้าอกของเขาโดยไม่รู้ตัวอย่าเพิ่งเข้าใจข้าผิดเรามาที่นี่เพื่อช่วยท่านหัวจันจีพูดทันที การต่อสู้จบลงอย่างรวดเร็วและดูเหมือนว่าจะเป็นชัยชนะถล่มทลายฝ่ายเดียวในความเป็นจริงมันไม่อาจจะแยกจากการจัดวางกำลังอย่างครอบคลุมของหัวจานจีได้ พวกเขามาที่นี่สักพักแล้วและได้สังเกตการต่อสู้ระหว่างผู้นำสาขากับฆาตกรที่สวมชุดสีดำเป็นที่ชัดเจนว่าฆาตกรที่สวมชุดสีดำเหล่านี้มีพลังอำนาจมหาศาลไม่ด้อยไปกว่ากอริสเลยและอาจจะแข็งแกร่งกว่าด้วยซ้ำพวกเขาต้องต่อสู้กับผู้นำสาขามาเป็นเวลานานและใช้พลังงานไปมากแต่ถึงครานั้นพลังจิตวิญญาณการต่อสู้ของพวกเขาก็ยังเหนือกว่าทีมน้ำเงินครามอย่างแน่นอน ภารกิจคือช่วยหัวหน้าสาขาและป้องกันไม่ให้เขาใช้ดาบแห่งความตาย ฝั่งตรงข้ามมีคนแข็งแกร่ง11คน หากเป็นการต่อสู้แบบตัวต่อตัวหัวจานจีตัดสินใจในใจลึกๆว่าทีมของพวกเขาสามารถเผชิญหน้าได้เพียง2หรือ3คนในเวลาเดียวกันเท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อฝ่ายตรงข้าม มีการใช้พลังงานมากเกินไปย่อมเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาชนะฝ่ายตรงข้ามโดยสมบูรณ์พวกเขาจึงต้องใช้ประโยชน์จากข้อได้เปรียบที่มีให้เต็มที่ในความมืดหัวจานจีได้จัดภารกิจการต่อสู้อย่างรวดเร็วเขาไม่ได้ซ่อนความอ่อนแอของเขาเอาไว้หากเขายังคงถอยกลับเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งเช่นนี้เขาก็คงกำลังแสวงหาความตายดังนั้นเขาจึงแปลงร่างเป็นทูตตกสวรรค์ตั้งแต่แรกแล้วทำไมลูกไฟถึงทรงพลังมากขนาดนั้นนั่นคือพลังของเวทมนต์โจมตีแบบกลุ่มของนักเวทซึ่งแสดงออกมาด้วยพลังเต็มที่โดยหัวจานจีขณะที่เขากำลังแปลงร่างทูตตกสวรรค์ เมื่อเขาแปลงร่างเป็นทูตตกสวรรค์หน้าจอแสดงแสงคุณลักษณะของเขามีลักษณะดังนี้ หัวจานจีนักเรียนชั้นปีที่1สาขาชิงหลัวโรงเรียนซูไรเคอร์อายุ12ปีอยู่ในการแปลงร่างทูตตกสวรรค์วิญญาณยุทธการต่อสู้ดวงเนตรวิญญาณทูตตกสวรรค์ความแข็งแกร่ง20 บวก 10ความคล่องตัว22 บวก 11กายภาพ21 บวก 10พลังจิต35 บวก 17พลังโจมตี26 บวก 13การป้องกัน24 บวก 12คุณสมบัติพื้นฐานที่ต้องได้รับการจัดสรรศูนย์ทักษะเพิ่มเติมการระเบิดทางจิตกล่าวในหนึ่งหลังจากการแปลงร่างพลังจิตของเขาได้เกินระดับ50แม้ว่าอยู่ในสถานะนี้เขาจะไม่สามารถดึงทักษะทางจิตเพิ่มเติมออกมาได้แต่ยังคงมีพลังทางจิตมากกว่า50 25ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญและ50ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญยิ่งกว่าดังนั้นลูกไฟจึงมีผลกดขี่ศัตรูได้ดีมากแต่นี่ไม่ใช่จุดประสงค์ของหัวจานจีพลังโจมตีของนักฆ่าเหล่านี้แข็งแกร่งมากแต่การป้องกันของพวกเขาต้องอาศัยจิตวิญญาณนักสู้เท่านั้นซึ่งเป็นจุดอ่อนของพวกเขาดังนั้นเมื่อพวกเขาต้องเผชิญกับเวทมนต์โจมตีขนาดใหญ่ทางเลือกที่ดีที่สุดคือการรวมตัวกันและจัดการกับมันตามที่เขาคาดไว้ฆาตกรก็มารวมตัวกัน พลังโจมตีทางจิตคือการโจมตีทางจิตในระยะไกล ด้วยความแข็งแกร่งทางจิตใจของหัวจานจีในปัจจุบัน เขาสามารถครอบคลุมพื้นที่หลายร้อยตารางเมตรในเวลาเดียวกันได้ แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่ายิ่งระยะการโจมตีเล็กเท่าไหร่พลังโจมตีก็จะมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นเมื่อชายชุดดำรวมตัวกันพวกเขาก็ถูกโจมตีด้วยการระเบิดทางจิตใจในทันที พลังจิตของชายชุดดำเหล่านี้ไม่อาจเทียบได้กับนักแปรธาตุ แต่ความแข็งแกร่งโดยรวมของพวกมันนั้นแข็งแกร่ง และพลังจิตของพวกมันก็ไม่น้อยหน้าไปกว่าหัวหน้าโจรสลัดปีศาจดำเลย แม้กระนั้นก็ตาม พวกมันยังคงได้รับบาดเจ็บทางจิตใจอย่างรุนแรง จากผลกระทบทางระเบิดทางจิตของหัวจานจี สมาชิกคนอื่นๆของทีมน้ำเงินครามคว้าโอกาสนี้และแยกออกเป็น2ทีมตามแผนของหัวจานจี รู่อี้ชินและจางเฮิงรุ่ยควบคุมบุคคลหนึ่งร่วมกันและหยวนเอินชิงเทียนจะดำเนินการเพื่อจัดการกับมันอีกด้านหนึ่ง วิญญาจารย์ประเภทโจมตีอันทรงพลัง3คนเข้าโจมตีบุคคลหนึ่งในเวลาเดียวกัน และชิวจือชวนก็เป็นคนฆ่าเขา การกระทำของทั้งสองทีมประสบความสำเร็จ โดยทำให้ฝ่ายตรงข้ามอ่อนแอลงในขณะเดียวกันก็สร้างความตกตะลึงมากขึ้น จากนั้น หัวจานจีก็ปล่อยระเบิดทางจิตใจอีกครั้ง ไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตามต้องบอกว่าทักษะทางจิตวิญญาณที่พิเศษและหายากนี้ทรงพลังมากขนาดที่ว่าการโจมตีครั้งที่2ต่อฝ่ายตรงข้ามจะสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อทะเลแห่งจิตวิญญาณของฝ่ายตรงข้ามทำให้ผู้ใช้สามารถประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง แต่ก็อย่างที่กล่าวกันว่าสัตว์ที่ติดอยู่ก็ยังสู้ต่อไป หัวจานจีไม่มีความสามารถในการโจมตีทางจิตหรือร่ายเวทมนต์อีกต่อไปดังนั้น เขาจึงบอกเพื่อนๆของเขาไม่ให้ไล่ตาม ภารกิจของพวกเขาคือช่วยหัวหน้าสาขาและป้องกันไม่ให้เขาใช้ดาบแห่งความตาย ไม่ใช่ฆ่าศัตรูทั้งหมด หลังจากได้ยินเสียงที่หัวจานจีพูด ผู้นำสาขาก็ไม่ได้ผ่อนคลาย เขายังคงมองดูหัวจานจีด้วยแววตาที่หม่นหมองด้วยความระแวดระวัง ในขณะนี้ แสงสีเงินจางๆปรากฏขึ้นใต้เท้าของหัวจานจีและคนทั้ง8คนยังเกิดความผันผวนในอวกาศในพื้นที่นั้นอีกด้วย ในโลกเทพเจ้าแห่งความตายผู้ใจดี ภารกิจหลักที่หนึ่งคือการช่วยเหลือผู้นำสาขาได้เสร็จสิ้นแล้วกลับมาได้ หลังจากผ่านไปเกือบ 11 เดือนในโลกของเทพเจ้าแห่งความตายผู้ใจดี ภารกิจทีมแรกของทีมน้ำเงินครามก็เสร็จสิ้นลงในที่สุด ในช่วงเวลาต่อมาแสงสีเงิน8ดวงสว่างขึ้นพร้อมกัน แล้วร่างทั้ง8ร่างก็หายไป ผู้นำสาขาจ้องมองทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเขาอย่างว่างเปล่า ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ เกิดอะไรขึ้น นี่คือผีใช่หรือไม่ แต่ทว่าเขาสัมผัสได้ว่าวิกฤตของเขาเองก็ได้รับการแก้ไขไปแล้วในขณะนี้ เขาผ่อนคลาย ร่างกายของเขาแกว่งไปแกว่งมา และเขาเกือบจะล้มลงกับพื้น เขาคว้าดาบยาวไว้ตรงหน้าและทรงตัวไว้ น้ำพิษศักดิ์สิทธิ์มันช่างทรงพลังจริงๆ เขาแทบจะทรงตัวไม่ไหว และนั่งลงบนพื้น
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ